คุณเคยคิดจินตนาการถึงที่ที่เป็นแบบนี้ไหม ที่ที่โอกาสเป็นของทุกคน มีพลังบวกผลักคุณไปข้างหน้า
Could be real. Imagine
ที่ที่ออกแบบเพื่อเจเนอเรชันต่อไป
what it'd be like to live
ความรักคือความเท่าเทียม
where future, just like how we feel. Where
ที่ที่ชนะคือชนะตัวเอง มีเทคโนโลยีเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต และอดีตคืออนาคต ให้ทุกวันคือวันของเรา เกิดขึ้นที่นี่ วันนี้และวันข้างหน้า
We could see.
CentralPattana Imagining better futures for all.